อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริม ท้ายคลิปมีวิธีง่ายๆ เพียงคุณช่วยแชร์ ก็มีโอกาสได้รับรายได้เมื่อปิดการขายได้สำเร็จสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่านายหน้า หรือ สามพัน บาทต่อบ้านราคา หนึ่งล้านบาท ดูวิธีการแชร์ได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ
บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองหลังบนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ราคา สี่ล้านห้าหมื่น บาท ที่ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย นนทบุรี เป็นที่ดินหน้ากว้าง สิบแปด เมตรค่ะ ลึก หกสิบห้า เมตร พร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวทั้งหมด สอง หลัง ด้านหน้านี้ก็คือหลังที่หนึ่งค่ะ ถัดมาก็จะเป็นบริเวณสวนและบ้านหลังที่สอง เริ่มกันที่หลังแรกนะคะ ด้านหน้าของหลังนี้มีพื้นที่สำหรับจอดรถที่กว้างขวางมากๆค่ะ สามารถจอดได้ถึง สี่ คันเลย เข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเป็นโถงสวยงามดูสะอาดตาแบบนี้ค่ะ หลังนี้จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน เริ่มต้นกันที่ห้องนอนแรกค่ะ จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน ในห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องแยกไปอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งปัจจุบันเป็นห้องพระ แต่สามารถปรับใช้เป็น walk-in closet หรือห้องทำงานก็ได้ และห้องนอนนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวที่กว้างขวางและสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ อยู่ทางฝั่งหลังบ้าน และห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน ถัดจากห้องนอนเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ มีขนาดกว้างขวางแบบนี้ และเชื่อมต่อกับครัว ห้องครัวก็มีขนาดกว้างขวาง มีหน้าต่างให้ระบายอากาศ ถัดมาจะเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ ซึ่งอยู่หลังบ้านหลังแรกค่ะ เข้ามาก็จะเป็นโถงแบบนี้ หลังนี้มีทั้งหมดสองห้องค่ะ นี่ก็คือห้องที่หนึ่งที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน และห้องที่สองค่ะ จะมีขนาดใหญ่กว่า และก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองหลังบนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ราคา สี่ล้านห้าหมื่น บาท ที่ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย นนทบุรี สนใจนัดเข้าชม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
หากใครต้องการรับส่วนแบ่งค่านายหน้าสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้เลยค่ะ เพียงเข้าไปที่โพสต์ของบ้านหลังนี้ กดแชร์ไปยังช่องทางต่างๆ หากมีการปิดการขายจากลิงก์ของคุณ คุณจะได้รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่านายหน้า หรือ สามพัน บาทต่อบ้านราคา หนึ่งล้านบาท อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนแชร์ เพื่อให้ระบบสามารถติดตามและคำนวณค่าตอบแทนได้อย่างถูกต้องนะคะ